ธีราทรบุญมาทัน ผมพยายามทำงานอย่างหนัก ในทุกๆการฝึกซ้อม และทุกๆครั้งที่ได้โอกาสลงสนาม ธีราทรทำทุกนาทีในสนามให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพราะเดินทางไปถึงตรงนั้น เขาไม่มีวันถอยกลับมาอีกแล้ว แม้บางครั้งมันจะผิดพลาด แม้บางครั้งจะโดนแฟนบอลสาดเสียงวิจารณ์ แม้บางครั้งเสียงจากผู้คนว่าเขาไม่ดีพอสำหรับเจลีก แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แววตาคนคนหนึ่งอย่างมุ่งมั่น สองขาของเขายังวิ่งต่อไป และที่สำคัญคือจากคนที่โดนโกเบส่งกลับบ้านในวันนั้น กับคำพูดที่ธีราทรทิ้งท้ายกับเจลีกเอาไว้ว่า สักวันผมจะกลับมา วันเวลาผ่านไปแค่ช่วงสั้นๆ เท่านั้นครับ จากคนที่ถูกมองว่าจะกลับไปจบการค้าแข้งที่ไทยลีก ถึงวันนี้ธีราทรกลับมาแล้วครับ และเขากลับมายืนในจุดสูงสุดของลีกในประเทศนี้ เขาพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นแชมป์ เขากลับมายืนในฐานะคนสำคัญ ไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าหลังจากนี้อีก 10-20 ปี จะมีใครเขียนชื่อตัวเองลงในประวัติศาสตร์ของเจลีกได้อีกหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ คือหลังจากนี้ชื่อธีราทรจะเป็นตำนานอย่างแท้จริงครับ ลูกยิงสุดท้ายส่งทีมคว้าแชมป์อย่างเป็นทางการ ป้ายข้างสนามกับข้อความที่ว่า เราจะสู้ไปด้วยกันนะ ธีราทร